สวัสดีครับผมเบดคนเดินป่านะครับสวัสดีครับเรเดินเข้าป่านนะครับวันนี้ผมกับเพื่อนผมนะครับก็จะกลับมาเบิงผีพองนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมมาครับผมเจอแค่แสงนะครับมันเนี่ยลงมากินกบกินเขียดนะครับรอบนี้เนี่ยผมมีเพื่อนมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะถ่ายทุกคนเนี่ยได้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอตัวหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามด้วยนะครับเ,เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมงานได้ทําคลิปต,ต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับปดูพระจันทร์ดิพระจันทร์สีเลือนดนั่นดูที่ตรงนี้น ผมบอกพ่ไป่เลยนะครับว่าอดน่ากลัวนะครับใช่แต่อย่าลืมนะครับท่านกำลังใจเราทั้งสองด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองด้วยนะฝากด้วยนะครับผมเลืนล่นเลื่น ใช่ป่ะใช่ป่ะเฮ้ยเพิ่งจะเข้ามาเลยนะเว้ยจริงจริงเมื่อกี้กูเห็นจริงจริงเดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วคืนนี้นะครับเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับพี่ๆครับนะก็มันจะไม่มืดตึดินะครับเพราะว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแต่เดี๋ยว แสงหายไปไหนแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเหมือนเหมือนกำลังเข้ามากีกบหรือเปล่านั่นน่ะเออใช่เลยอันนี้ก็สีทมแล้วนะสีทมกว่าแล้วนะพี่พี่มึงเจอไหมเจอดิมึงยังมาบ้างยังเลยเราต้องปิดไฟนะพี่พี่ ถ้าเราเปิดไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะรู้นะครับว่าผู้ผมเนี่ยสะกดรอยตามมันไปนะถ้ามองดีๆนะครับหนูขอกำลัง<อ><อ>ลงมาหากินกบกินเ<ก>ขียดหี่ตอเปล่ยเน่เจอไมมเดียวร้องเนี่ยเสียงดังมากเนี่ยมันเดินลงมาแล้วคฮับรอบนี้ขอเจอแบบตัวเป็นๆหน่อยนะรอบที่แลนะ้วเน่ะไม่เจอเลยเจอแค่แสงนะ อยอ่เพื่อนอัมาถึงกบเขียด,ดุนันเออได้ดูกบเขียดนี่ร้องเพียบเลยนะครับาาบ โหแบบอะไรวะเนี่ยปืนเข้ามาเจอแล้วออมันน่จะออกมาช่วงดึกๆเลยนะครับเอาไงเพื่อนไปไปล็อก,ลกนะตรงนี้ล็อกนะ มันอยู่ข้างบึงน้ำเลยอะ ม,มันหายไปแล้วเป่งที่มันหายไปแล้วเพื่อนเปิดไฟปะ่ะด่งเงียบๆเดี๋ยวผมจะเงียบๆน,นะครับรอดูว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ผมจะเดินม,มาถ่ายที่ที่มไม่เจอกามจังๆนี้งงนะครับเปิดไฟไหมปิดเถิดปัดแล้วผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ในบ่อแล้ว ลเมื่อกี้กูเจอใครแว๊บๆไหนกูเจอใครแว๊บๆเ<ง>มื่อบบกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้นะครับแว๊บๆมันเดินอยู่แถวๆนี้เสียงอะไรวะได้ได้ยินป่ะยินดีเฮ้ย หลอเรบุกคนบงอน่างหล่อเล่นะครับ ไปดูในบ่อปะกู็นอะไงไม่ชอกูด้ไหมลงมาทางนี้ดิแนอ้อมไปทางนู้นดีกว่าไปอ้อมไปทางนู้นดีกว่ากัน ôi, ôi, cái đồ cái đợt xuống nước mà? mình đã nghe tiếng cái gì, không, không đâu đổ xuống nước. mình cũng nghe. Có tiếng gì มงนี่แบบเน่าเหม็นมากเลยอืมนี่เสียงเดินป่ะเฮ้ยแสงเลยวะนนะไปฝั่ะ่ดนียดีกว่าเจอาป่ะเจ้าปะาโนไง

我来弄水了，P.P. มันไวมากเลยอะ นะ,นะจะว่าปลาหุบอ่ะปลามันหบุบหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ปลานะปลมันราะแสงสีแดงเมืม่อกี้ผมเห็นมันเดินลงน้ำแล้วก็หายไปแล้ว

ไล่กบใจหมดกบกระโดใส่ขาเหรอดูอะไรกระโดดใส่หืมเหม่นจัดทุยแล้วดูดิอะไรตายวะเนี่ยงูงูตัวบอลลัมเลยนี่นะเอ้ยงูนอนตายตัวบอลลัมเลยครับทุกคน เออทำไมไม่เจอเลยวะเมื่อกี้ยังเห็นแสงอยู่แวบๆนะผีพองนี่นะมันไวมากเลยอุ้ยไวยังเงี้ยมันมีานนะ

ผมได้ยินเสียงคลุกในน้ำหลายรอบแล้วนะครับผมว่ามันคงลงน้ำนะมั้ยเออดูดีๆเลยเสียงอะไรเดินนะคุได้ยินเปล่าเสียงเดินก็ก็แค่ แล้วว่าเรา,ปราเปิดไฟแบบน,นี้มันไม่กล้าโผล่มาหรอกเฮ้ยอะไรตุ้มๆวะมันมีเสียงเดินด้วยเอออะไรฮุบอยู่ตรงนี้วะเสียงกบก็ดังมากเลยทีมาน,นั่นงดูตรงนี้เลยเปิดไฟนั่งดูดีกว่าเราเปาิอดอย่างเงี้ยเราไม่เจออะไง่ายแน่ อะไรทห่หนน่เาบอกมันไมมันไม่แล้เฮ้ยเราเปิดไฟมันไม่กล้าโผล่มาเลยนะเราปิดไฟนั่นแหละมันโผล่ไหมเห็นแลปมันกทำไไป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 เปิดไฟน่ากลัวมันจะรู้นะ มิเปิดก็ไม่ได้อีกนะมองทางไม่เห็นอีกเออมันมันหา,นาจีน่าอย่างนี้เพราะมันกำลังเข้าไปทำอะไรข้างในนะั่นโอ้ยเหมือนกูเจอนหน้ามันเลยอะ่ะเฮ้ยเจอปะดูนะพี่ มองเ้าแม่นแบบเพื่อนโอ้ยผมพูดแบบรู้สึกรัวไปหมดแล้วมันไวมากนะผมบอกตรงๆไวมากผมบอกพี่ๆนะครับผมไม่ค่อยสบายนะครับ ว่าทำไมมันต้องที่ทายอาหารของม,มันแน่เลยเอาไงีเพื่อน,เ,อนเราตามจับมันไม่ทันอ,อะไรวะเราตามจับมันไม่ทันแน่มันมีเสียงเดินนะครับพี่ๆดีไหม มันมีเสียงเดินนะครับนะมันมีเสียงเดิน เฮ้ยอะไรอะไรเพื่อนมันดูใครนะไหนเออใครวะขนลุกเลยไอ้ลูกบีบองแน่เลยวิ่งไปนู่นแล้วเพื่อนอะไรวะหาไม่เจออยู่มันมันมาใกล้ๆผมเลย ่กี้ก็ถ่ายไม่ทนนะันตกใจไปก่อนเออเฮ้ยเมื่อ,อ,อกี้ผมตกใจนะถ่ายไม่ถ่ายทุกคนดูไม่ค่อยทันนะครับเมือ่อกี้ตามอยู่สักพักเดี๋ยวมันมาอยู่หลังมึงได้ไงวะมันอยู่หลังไม่ว่าอยู่ใ,ใกล้ๆกูเองดีนะมนไม่บีบคอมึงอ่ะไม่มันจะวายเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเราหาสองทัวนะแล้วนะเออแล้วดีนะมึงไม่โดนหักคอ เ,เกือบแล้วเมื่อกี้กูหันมาเจอพอดีสะดุ้งนี่โอ้โหแต่กอนที่กูสะดุ้งเลยเฮ้ยอำไมวะเพื่อนเกือบแล้วเกือบโดนมันทำร้ายแล้วมึงเอม,มันไม่ทำร้ายเรานะพลังมันแก่งกล้าเลยเพอนมันไวมากพี่มันไวมากเลยนะครับเดี๋ยวมันอกีมันวิ่งมาทางไหน เสียงเดินมันไม้อีกนะเ,เดี๋ยวเสียงเดินมันไม้อีกนะโอ้โหแล้วป่ายอย่างลกนะุกเลยไสายก็ไม่มีมเดินได้ไงเนะี่ยโอ้โร้อนมากโอโเมื่อกี้ผมยังอึ้งอยู่เลยนะครับกับเหตุการณ์ที่ผมเจอเมื่อกี้ถ่ายให้ทุกคนดู ไม่รู้นะทนันแบบทีนะ่มันอยู่อยู่แบบใกล้อย่างนี้เลยนะครับทุกคนผมหาแบบหายไงก็ไม่เจอแล้วอยู่ๆเหมือนโผล่มาแบบเนี้ยเป็นใครก็กลัวนะเออมาเดี๋ยวจะหยองจริงๆเมืม่อกี้ตกใจมากไอ้ที่ผมเห็นเมื่อกี้มันนา่าจะเป็นแบบอะไรอ่ะ Đấy nhớ mặt mà nhìn đi. <laughs> đủ làng à? là là mặt mặt làng mặt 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 cái mặt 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 แล้วอยู่ๆมันโผล่มาจากไหนไม่รู้โอ้โหพี่เหนือแตกเลยนะครโอ<ฮ>้โ<ฮ>นเกี่ยวมันหนาคอผมมากตอนนี้ลองไปดูในเบื้องดิ กลับไปดูที่บึงแล้วเจอนี้ผีใหญ่เลยนะแล้วอะไรวะเนี่ยตยกใจนกว่าเลือดเออเชื่อถ้ามันถ้าไปเจอมันอยู่ที่เมืองนี่ก็พีมาเกเลยนะพี่ ต้องส่งอ,สองขลงังเลยนะเอาไฟฉายส่องไปในน้ำดิถ้าเจออยู่ในน้ำมันพีจันเลยแหละไม่ดีนเนาะแต่ว่าเรากลับกันดีกว่าใจคอไม่ดีเลยเพื่อน รู้สึกใจคอไม่ดีเลยอ่ะวันนี้ผมสภาพร่างกายผมนี้ไนมะ่เต็มร้อยนะครับเนอะก็ราะยังไมกสบานะครับที่เสีหงื่อก็หอมเดืต้องขอไปพี่กันอย่างมากเลยน,นะครับแต่ว่าผมต้องมาถ่ายที่พี่ให้ได้ชมกันนะครับเนื่องจากลองดูผล<ม>ต้นไม้ไม่ได้อัพึ้นมาสองสามวันและจะสี่วันแล้วด้วยสี่วันได้นะพี่พนะโอเคครับยังเพื่อน สองดยูในเบืงดิ้อีกสองแล้วเนี่ยไม่ไม่เจออะไรแล้วนะมันมุดมันมุดอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าเหมือนผี่พองเขาจะไม่ทำร้ายผมนะเมื่อกี้มันอยู่ใกล้มากเลยนะเมื่อกี้อยู่ใกล้มากมันไม่ทำร้ายเลยเลยผมเลยมันเดินหันหลังให้แล้วก็มันก็หายไปเลย ดีๆนะมันโผล่ออกมาจากน้ำนี่ทำไงพลิกเลยนะบอกเลยมันโผล่ออกมาจากน้ำนี่ทไงยิ้เชื่อเลยบอกเพื่อนฮะฮะมันโผล่ออกมาจากน้ำมันยิถึงเชื่อเลยไหมจะยิ่งทำไมอ่ะเออ พี่เมื่อกี้นะตมกับเพื่อนเบสน,นะครับตามไปตรงนี้นะตามแสงไปอยู่ๆก็ผ่องมาเฉยเลยอืมแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินกลับมาทางนี้แล้วนะใช่ครับดีนะมันไม่ทำร้ายเราอ,ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเดินก็แคปแคปอยู่ตรงนี้ไปต้องทางนี่เฮ้ย ทางหน้าและทางหลังนี่หมดแล้วจังถ่ายังเพื่อนใจขอ,มอไม่ดีว่ะเพื่อนนะไม่ดีเลยนผมใส่้ังกลับไปกนนินยาแล้วเดี๋ยวไม่ถ่ายพี่พี่ได้ใจเต้นเป็มเลยนะพี่เมื่อกี้เป็นนังหว่าที่แบบพูดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ตกใจมากเลยเหมือนโผล่ออกมาเลยโอ้พี่อีพีนั่งมีแก้แน่นอนคือมันโผล่มาแบบนี้ผมงงมากเลย ผมไม่ทำร่างตัวเลยนะคือผมบอกพี่บอกได้เลยนะครับว่าใครเจอแบบผมเนี่ยก็ต้องวิ่งนะครับนะไม่วิ่งก็ไม่รอดอ่ะใช่โดยดเหมือนถ้าผมผมไม่ทำร้ายผมนี่น้องจะจะจับหนับทอผมก็ได้เลยนะคือมันอยู่ใกล้มึงมากเลยเพื่อนโดนใบไม้เร้เผื่อมัน อยู่บนต้นไม้ก็ได้นะโอเคขับยังไปจะขับยางเยอะเลยนะครับเพื่อนเ็กไม่ใจคอไม่ดีใช่ป่ะใช่ผมก็กลัวนะแต่เพื่อนเ็กอาจจะกลัวเป็นพิเศษเลยนะควันนี้คือร้องกลับบ้านเยอะเลยพี่ ตรงนี้นะครับต้องบอกพี่นะครับตรงนี้เนาะเนาะมันมีคนน่มาฝังศพกันหลายหลายหลายศพเลยครับพี่นะตรงนี้นะครับเหน็นไหมนะครับ โอเคครับพี่พี่เดี๋ยวผมกับเพื่อนเ็ดนะครับจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับใช่ครับที่ชอบฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งแต่ให้ผมด้วยนะครับก็เพื่อนเ็ดอยากจะกลับไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวอีพีหน้ามาแก้ใหม่ไหมมาแก้ผมกับเพื่อนเดดนะครับจะเต็มตัวให้พร้อมนะครับนะผมจะไม่ทําร้ายเขาโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเขาไม่มาทำร้ายผมก่อนใช่ครับโอเคยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ร่างกายผมก็ไม่เต็มร้อยนะครับนะสภาพร่างกายผมแย่มากโอเคไว้เจอกันคิมน้าครับสวัสดีครับผม